ลูกสาว ปูพงษ์สิทธิ์แฉแชทลับถูกดาราเด็กดังช่องน้อยสีส่งข้อความรังควานกลายเป็นดราม่าจนได้เมื่อเมเมรีคัมภีร์ลูกสาวของศิลปินชื่อดังเพื่อชีวิตอย่าง ปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยการแฉหญิงสาวรายหนึ่งที่มีการเปิดแอคเคาท์หลุม ส่งข้อความตามรังควานสาเหตุไม่พอใจที่แฟนเก่าของอีกฝ่ายมาคบกับเธออยู่ในปัจจุบัน ซึ่งหนุ่มคนนั้นคือนักร้องดัง แอมมี่เดอะบอททอมบลูโดยงานนี้เมเมรีนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าดาราเด็กน้อยช่องสามท่านหนึ่ง ตามรังควานกูไม่หยุดใช้แอคหลุมขยันส่งข้อความนรกมาหากูแค่เพราะกูเป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่านาง 1. กูมาคบแอมมี่หลังจากพวกหล่อนเลิกกันไปได้ 3-4 เดือนแล้ว 2. พี่ไม่รู้จักน้องค่ะไม่เคยทำไรให้น้อง 3. ถ้าโกรธเกลียดแอมมี่ไปลงที่มันค่ะเรื่องของพวกหล่อนสองคน 4. แฟนกูก็ไม่ใช่คนดีค่ะกูทราบ 5. กูทนมานานแล้วอย่าให้ต้องทำอะไรแบบนี้เลย 6. ในขณะที่น้องตามรังควานพวกกูอยู่น้องก็มีการเปิดตัวแฟนใหม่ละเด้อ 7. สงสารแฟนใหม่น้องค่ะถ้า not for fun ก็ make it real หน่อยค่ะ 8. ถ้าเหตุผลที่ทำแบบนี้ทุกครั้งคือเพราะเมาแอลหรือไปเมายามาก็ไปนอนไม่ก็บำบัดค่ะ 9. หน้าจอน้องดูดีนะคะห่วงอาชีพตัวเองเถอะถ้าน้องทำตัวดีๆน้องน่าจะงานรุ่งกว่านี้ 10. แฟนใหม่น้องก็ได้ทั้งเล่นหนังนักเลงดังทำงานศิลปปังศิลปปังพากันดึงขึ้นไปสูงสูงค่ะ อย่ามาทำตัวต่ำกับกูก่อนเธอนั้นจะแฉแชทลับที่ถูกตามรังควานมาตลอดโดยระบุข้อความว่าแชทครั้งแรกสุดที่ทักมา vs แชทครั้งล่าสุดที่ทักมาแอคใหม่แต่พฤติกรรมเดิมจบปิ๊งกูก็ไม่ได้บล็อกแอคจริงมึงนะ public มาตลอดท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย